ครับสวัสดีครับผมนายกิตติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมได้พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์สองกรอบฟันหนูนะครับ เอาลงมาทุกท่านได้ประดับรับชมได้เทียบเคียงได้เรียนรู้ได้ศึกษานะครับ พระองค์นี้ เป็นพระ พิมพ์ เป็นพระพิมพ์พระสมเด็จระฆังนะครับ เป็นพิมพ์สามเป็นพิมพ์สองกรอบนะครับ เดี๋ยวครับดูดีๆกันนะครับ กี่กรอบครับหนึ่ง สองสามกรอบครับสามกรอบฟันหนู นะครับ ดูจริงๆนะครับหนึ่งกรอบสองกรอบนะครับสองกรอบฟันหนูนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สองสามนะครับสามกรอบฟันหนูตรงนี้มีเดือยนะครับฟันหนูอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ เอกลักษณ์นะครับดูครับตรงนี้จะปี มีฟันหนูครับ พระองค์นี้เป็นสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดนะครับหรือสองสี่ศูนย์แปดนะครับ เป็นพิมพ์ของช่างหลวงนะครับช่างหลวงแกะแม่พิมพ์มาถวายให้ปู่ยันโตพงศรีเป็นผู้ปลุกเสกนะครับนะครับ พิมพ์สวยนะครับนะครับดู นะครับดูใบหน้านะครับ แล้วก็นี่จะเลยมานี้ครับ เสียนี่เกตนะครับ เกตจะจะเฉียงมาอยู่ด้านอยู่ด้านไหนคือไปอยู่ด้านนี้นะครับอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้จะจะกว้างกว่านะครับ นี่คือเป็น พระ สามกรอบฟันหนูนะครับ เหนือนี้เขาบอกว่าอยู่ในบันทึกของหลวงปู่คำนะครับบอกว่าเป็นพระ มีเนื้อมวลสารผสมมีข้าวสุกผสมปูนเปลือกหอยนะครับแล้วก็มีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับน้ำศักดิ์สิทธิ์หลายๆที่แล้วก็มี ดินศักดิ์สิทธิ์นะครับดินศักดิ์สิทธิ์คือดิน ดินที่ท่านเก็บมาเป็นส่วนผสมครับมีดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่านะครับแล้วก็มี ตะไคร่ ตะไคร่ดินรอบโบสถ์ตะไคร่ใบเสมานะครับตะไคร่ นะครับของศักดิ์สิทธิ์ของท่านที่การเสนียดจังไรได้นะครับท่านก็เอามาส่วนผสมนะครับแล้วก็มี น้ำว่านนะครับน้ำว่านน้ำว่านคือมีว่านร้อยแปดนะครับมีมีมีเถามีใบมีดอกมีเถา ทั้งห้าของนะครับเอาท่านก็เอามาตำมาบดมาคั้นเอาน้ำมาเป็นส่วนผสมนะครับก็มีแล้วก็มีเกสรนะครับ แล้วก็มีผงธูปนะครับมีผงธูปผงธูปมีผงใบลานด้วยครับเนื้อนี้ครับมาเป็นส่วนผสมนะครับแล้วก็มี น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับน้ำอ้อยเคี่ยวมาเป็นส่วนผสมนะครับน้ำผึ้งนะครับแล้วก็มี ผงพุทธคุณทั้งห้านะครับผงพุทธคุณทั้งห้า ผงปัทมังมุตสิงเหนะครับแล้วก็มี เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับแล้วก็มีพระสุมกอพระกำแพงกลุ่มพระกำแพงพระสุมกอนะครับเป็นพระหักแตกท่านก็มาตำมาเป็นส่วนผสมนะครับแล้วมีอีกหลายๆอย่างครับของท่านนะครับเดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ สองพัน เอ็กซ์ สามพัน เอ็กซ์ นะครับตรงไหนที่สำคัญก็ขยายให้มากกว่านั้นให้ทุกท่านได้เรียนรู้ได้ศึกษานะครับนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ของช่างหลวงนะครับช่างหลวงที่ท่านได้นำมาไปให้หลวงปู่ยันโตพงศรีปลุกเสกนะครับ นะครับ เป็นพระที่มีคุณค่านะครับพระองค์นี้เขาบอกว่าในตำราในหนังสือนะครับลองเข้าไปอ่านดูครับเป็นพระที่มีราคามากนะครับราคามากนะครับเป็นมีราคาเพราะว่าเป็นพระ สองกรอบสามกรอบจะมีสองกรอบฟันหนูและสามกรอบฟันหนูนะครับเป็นมีราคามากเขาเล่นกันไม่ต่ำกว่ายี่สิบกว่าล้านนะครับที่เขา ที่เขาลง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 กันไว้นะครับแต่เราไม่ได้ขายนะครับ เราเอาลงท่านเผยแพร่ทุกท่านได้ประดับรับชมนะครับนะครับ เราดูด้านพลิกดูด้านข้างๆนะครับดูครับเห็นไหมครับ กี่กรอบครับเนี่ยครับสามกรอบจริงๆครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างครับนะครับ บางบางบางองค์ก็ติดกรอบสวยนะครับ นะครับให้ดูนะครับ นี่ครับดูครับดูคราบคราบตะไคร่นะครับยังมีคราบตะไคร่อยู่เลยครับ นี่ครับมีรอยลานรอยร้าวนะครับดูด้านหลังนะครับ แล้วก็มีหยกนะครับมีหยกมีอะไรเยอะแยะนะครับส่วนผสมเดี๋ยวเราแล้วก็มีเศษทองนะครับในพวกนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูว่าในเนื้อพระมีความเก่าขนาดไหนนะครับ ดูครับดูความเหี่ยวความย่นนะครับเป็นตะปุบตะปำนะครับดูครับ นะครับ ดูครับ สวยครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะเอาลง เดี๋ยวผม เอาขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย ก่อนนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ทุกท่านได้ดูหน่อยนะครับ นี่ครับ เราขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับดูครับเห็นไหมครับคราบตะไคร่ครับดูครับ คราบตะไคร่คราบน้ำว่านเต็มไปหมดเลยครับ เรามีรอยล้านรอยร้าวนะครับ นะครับมีรอยล้านรอยร้าวมีหดย่นย่อนะครับดูครับ ดูกรอบนะครับม้วนนะครับนี่เรียกกรอบม้วนนะครับเนี่ยกรอบม้วนนะครับนี่เข้าไปอย่างนี้ครับนี่ครับธรรมชาติครับนี่คือเกิดจากธรรมชาตินะครับ มีรอยลานรอยร้าวมีหลุมมีบ่อนะครับ มีการหดย่นย่อนะครับนะครับ เดี๋ยวนี้เราขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ธรรมดาก่อนนะครับ นี่ครับดูธรรมชาตินะครับมีคราบมีคราบ ดินมีคราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์มีคราบน้ำว่านนะครับมีคราบลาคราบตะไคร่นะครับตามตำราตามบันทึกนะครับนะครับพระสมเด็จวัดระฆังพอเก่าแล้วจะออกไปเป็นยังไงนะครับ เราต้องต้องดูตามนั้นนะครับดูครับ ดูครับธรรมชาตินะครับดูครับ ดูครับมีคราบตะไคร่เต็มไปหมดครับหนาปึกปักเลยครับ นี่คือพระสมเด็จคลังต้องเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพุทธคุณแรงนะครับนี่ครับ นี่ครับดูครับ ธรรมชาติเป็นอย่างนี้นะครับคราบตะไคร่ออกเขียวๆนะครับคราบดินตามคล้ายๆขี้โคลนนะครับคือคราบปลาคราบตะไคร่คราบใบเสมานะครับ แล้วก็ คราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เนี่ยเดือยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเดือยฟันหนูฟันหนูครับแหลมๆข้างล่างครับเป็นเดือยนะครับ นะครับ สวยครับองค์นี้จัดว่าสวยครับสมบูรณ์ครับ พระอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีได้ขนาดนี้สวยมากนะครับ ดูความลอยลานลอยล้าวครับ ข้าวสุกผสมปูนเบิกหอยนะครับนะครับไอ้ขาวๆนั่นแคลไซต์นะครับพวกแคลไซต์นะครับเดี๋ยวเราจะลงกล้องด้วยกล้อง หนึ่งพัน ถึง สองพัน เอ็กซ์ ถึง สามพัน เอ็กซ์ เราจะเห็นแคลไซต์เป็นยังไงนะครับ นี่ครับดูครับ ดูครับดูความหดย่นย่อครับพระเขาหดนะครับดู กรอบไว้ผ่าซีกนะครับนะครับดูครับ ดูครับดูเศษพระหักแตกพระกำแพงนะครับเห็นไหมครับ อยู่เศษพระหักแตกพระกำแพงนะครับ เศษพระซุ้มกอนะครับนะครับ นี่ดำๆนี่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนครับด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังองค์พระนะครับ เขียวๆนี่อะไรครับเนี่ย เม็ดหยกแล้วครับเขียวๆเป็นหยกไหมครับ อาจจะเป็นหยกก็ได้นะครับเขียวๆนะครับ นะครับ ก็คือ อยู่ในชุด นะครับดูครับนี่พระเศษพระหักแตกพระกำแพงนะครับเห็นไหมครับ ครับ ทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ถึง สองพัน เอ็กซ์ จะได้เห็นเห็นชัดๆว่ามีอะไรครับ เขียวๆนี่ครับครับอะไรครับเพราะตรงนี้เรายังดูไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเราต้องลงเราต้องขยายด้วยกล้อง สองพัน เอ็กซ์ สามพัน เอ็กซ์ จะเห็นทุกอย่างครับ นี่ครับ ดูครับเม็ดเขียวเม็ดอะไรครับ ลองดูครับ ครับเดี๋ยวเราเอาไปขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ สองพัน เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ นะครับ ครับนี่แหละครับเราลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ สองพัน เอ็กซ์ นะครับ ถึง สองพัน เอ็กซ์ ถึง สามพัน เอ็กซ์ นะครับ ได้ดูว่าครับว่าสวยยังไงครับ นี่ครับ เนี่ยองค์พระสวยมากครับเห็นไหมครับ มีคราบแคลไซต์ครับเนี่ยครับขาวๆพวกเนี้ย พวกนี้คือแคลไซต์นะครับแคลไซต์นี่แคลไซต์แล้วพระเขามีการหดย่นย่อมีรอยลานรอยร้าวนี่แคลไซต์ครับพวกนี้มีรอยลานรอยร้าวธรรมชาติครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับก็มีคราบคราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับน้ำตะไคร่นะครับเห็นไหมครับตะไคร่นะครับ คราบตะไคร่ไหมครับนี่ครับ และเขียวๆพวกนี้คราบตะไคร่คราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับคราบน้ำว่านนะครับเขียวๆพวกนี้เป็นคราบน้ำว่านนะครับ นะครับพวกขาวๆนี่คือคราบแคลไซต์ครับคือพระเขาหดม้วนนะครับเขามีหดย่นย่อนะครับดูครับธรรมชาติครับ นี่คือความธรรมชาติต้องดูให้ออกนะครับการธรรมชาติเป็นยังไงครับนี่ครับนี่คือเขาเกิดธรรมชาติครับ ธรรมชาติต้องเป็นแบบแบบนี้นะครับเขาต้องเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ไม่มีตึงไม่มีอะไรครับพระนี่จะไม่มีตึงนะครับต้องมีหดมีรอยมีรอยมีร้าวเพราะพระเขาเอาข้าวสุกกับเปลือกหอยผสมกับน้ำว่านครับของที่ย่อยสลายได้ทั้งนั้นเรานึกในใจเลยของที่ย่อยสลายได้ ออกมาต้องเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาเอาเอาว่านครับน้ำว่านนะครับน้ำว่านนะครับพวกน้ำว่าน ทั้งหมดนะครับมาตำมาโขลกคั้นเอาน้ำมาผสมผสมนะครับก็ต้องออกมาเป็นเป็นแบบนี้ครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่พระออกมาขาวสวยจั๊วนะครับก็คือต้องดูด้วยพระที่ขาวๆเขาเป็นส่วนผสมเขาทำด้วยอะไรนะครับนะครับ แต่ถ้าเป็นของหลวงปู่โตพระขาวบริสุทธิ์ก็มีนะครับก็คือเขาก็จะจะไม่มีคราบน้ำว่านไม่มีอะไรครับ ครับ นี่ครับความสวยครับ ในมวลสารเขามีพระหักแตกพระกำแพงคราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะตามตำราที่บันทึกไว้นะครับ นะครับแล้วก็พระ ย้ำพระต้องมีพุทธคุณนะครับต้องมีพุทธคุณนะครับ ไม่ใช่ว่าพระ ทุกอย่างมวลสารได้แต่พุทธคุณไม่มีก็ไม่ใช่นะครับ นี่ครับดู นี่นี่ใบหน้าพระพักตร์นะครับ นะครับ เนี่ยสวยครับมี นี่ครับกล้วยหอมจันทร์นะครับนี่อันนี้คือเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับนี่เหล็กไหลผงไผ่ดำ นะครับเศษพระหักแตกพระกำแพงนะครับ แล้วก็มีคราบคราบกล้วยหอมจันทร์นะครับ นี่ครับ นี่แคลไซต์ครับมีเศษเศษทองก็มีครับเศษทอง และเศษพระซุ้มกอเยอะเลยครับเล็กๆๆๆครับเพราะเขาจะตำบดนะครับนี่ครับ นี่พระต้องมีรอยลานรอยร้าวธรรมชาติครับลานด้านในครับไม่ใช่ลานด้านนอกครับต้องดูให้ดีนะครับพระต้องลานด้านในครับเห็นไหมครับลานด้านในนะครับ มี นะครับธรรมชาติครับ นี่ครับดูธรรมชาติมากสวยครับดูความสวยของพระนะครับสวยนะครับดู สวยนะครับมีแคลไซต์ครับเนื้อจะแกร่ง หนุกนุ่มสวยมีคราบ มีคราบน้ำว่านคราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับออกเขียวๆนะครับใครเคยกินใครเคยแกงแกงแกงนี้ครับ แกง น้ำยะนางครับนี่ครับเห็นไหมครับเขาใช้ใช้น้ำยะนางนะครับเขียวๆครับค้ำๆครับ นะครับ ธรรมชาติครับดูครับ นี่แหละธรรมชาติ เศษพระหักแตกพระกำแพงเยอะครับแดงๆเล็กๆๆใช่หมดเลยครับ แล้วก็ แล้วก็เกสรดอกดอกบัวทั้งห้ายังมีนะครับถ้าเราดูเป็นจะรู้นะครับ นะครับ นี่ครับดูแคลไซต์นะครับนี่ก้อนแคลไซต์เนี่ยนี่พวกนี้คือก้อนแคลไซต์นะครับก้อนแคลไซต์นะครับ แคลไซต์ขึ้นเป็นก้อนจับเป็นตัวเป็นก้อนแล้วครับ นี่ครับ ดูครับ นี่แคลไซต์ครับ มีทั้งเม็ดทองเม็ดอะไรครบนะครับแร่โรเดียมก็มีครับ มีแร่โรเดียมนะครับเนี่ย เงาเลยครับแร่โรเดียมอันนี้เม็ดเม็ดทองข้างล่างนะครับ เม็ดทองครับ เม็ดทองคำ เศษทองคำครับเนี่ย นี่คือคราบแคลคราบ คราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์คราบน้ำว่านเต็มไปหมดเลยครับ คราบตะไคร่นะครับ องค์นี้เราเขียวตะไคร่นะครับที่บันทึกไว้ว่าพระเนื้อเขียวตะไคร่นะครับ เนื้อเนื้อขาวอมเขียวตะไคร่นะครับ ในตำราเขียนไว้ครับในบันทึก เนื้อขาวอมเขียวตะไคร่นะครับตัวใบเขียวๆคือตะไคร่ครับเนี่ยตะไคร่ใบเสมา ตะไคร่ดินรอบโบสถ์ตะไคร่ดินรอบโบสถ์ครับน้ำว่านอยู่ด้วยกันครับ ครับดู แคลไซต์ปิดรอยลานรอยร้าวนะครับธรรมชาติครับ นี่ครับพวกนี้แคลไซต์เขาก็เนี่ยมีรอยลานแล้วเขาปิดนะครับธรรมชาติเขางอกขึ้นมาปิด แข็งเป๊กครับพวกนี้ใช้ใช้แปรงทองเหลืองถูไม่ออกนะครับถูไม่ออกเลยครับ นะครับเดี๋ยวผมจะถูให้ดูครับเนี่ยตรงเนี้ยหน้าหลุดนะครับเห็นไหมครับ คือพวกนี้จะถูไม่ออกนะครับ นะครับ ลองดูนะครับเดี๋ยวเอาแปรงทองเหลืองถูให้ดูครับ นะครับ นี่คือนี่คือแปรงทองเหลืองนะครับ นี่แปรงทองเหลืองครับนี่แปรงทองเหลืองนะครับ จะถูให้ดูนะครับ นี่ครับ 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 ไม่มีออกนะครับแปรงทองเหลืองใหญ่ๆนี่ครับเนี่ยหนาปึ๊กเลยครับถูให้ดูนะครับ เนี่ยฟังเสียงครับ เนี่ยถูช้าๆครับ เนี่ยถูช้าๆครับนี่ครับ นี่ครับ ไม่มีออกนะครับเพราะว่าอายุเขามากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วเขาเกาะกันแน่นหมดแล้วครับเป็นเป็นหินหมดแล้วครับ พวกนี้เป็นหินหมดนะครับแกะไม่ออกนะครับ นะครับแกะไม่ออกครับเพราะว่า เขาเป็นหินหมดแล้วครับ นะครับอันนี้ก็ ฟันหนูครับขอบล่างสามกรอบฟันหนูนะครับนี่คือฟันหนู เนี่ยฟันหนูครับนี่ครับเขาเป็นหินหมดนะครับพวกนี้เอาแปรงทองเหลืองขุดไม่ออกนะครับคุณต้องแช่น้ำหลายเดือนนะครับนะครับดูครับพวกนี้เป็นคราบตะไคร่คราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นเป็นแคลไซต์หมดแล้วครับพวกนี้ครับเป็นแข็งแข็งมากครับแกร่งมากครับเพราะเป็นหินหมดแล้วครับ นี่คือพระสมเด็จระฆังต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ความแกร่งต้องแกร่งนะครับต้องแกร่งคือแล้วก็หนุกนุ่มนะครับนุ่ม นะครับ นี่ครับ สวยครับดูความสวยของพระนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ นี่ของพระสมเด็จระฆังต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับดูครับ ธรรมชาติครับเนี่ยคือธรรมชาติ ดูให้เป็นธรรมชาติครับเนี่ยดูครับ คือพระเขาผสมด้วยหนังว่านดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าต้องมีครับแล้วก็ต้องมีคราบ ส่วนผสมมีกล้วยหอมจันทร์กล้วยน้ำว้าน้ำผึ้ง นะครับก็ต้องมีครับอะไรที่ที่เขาผสมลงไปก็ต้องมีครับต้องมีต้องมีติดขึ้นมาให้เราเห็นบ้างนะครับนะครับนะครับในส่วนผสมนะครับแล้วต้องมีความเก่านะครับนี่ครับ มีคราบเด็กสีแดงเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทาเม็ด ทุกอย่างต้องมีครับเนี่ยนี่ครับไอ้แดงๆพวกนี้ก็เศษผ้ากับเศษเศษผ้ากำแพงนะครับ อย่างพวกนี้เศษผ้ากำแพงนะ นี่ครับ เนี่ยพวกนี้เศษผ้ากำแพงนะครับ เศษผ้ากำแพงนั่นเลยครับ แดงๆพวกนี้เศษผ้ากำแพงนะครับ อย่าให้ดูครับนี่ พวกแคลไซต์นะครับแคลไซต์ นี่ครับ นี่แคลไซต์นั่นเลยครับ แคลไซต์ นี่ครับทางนั้นเลยครับ นี่ครับแคลก้อนเบอเริ่มเลยครับนี่ครับ นี่ครับเม็ดเทาครับนี่ครับเห็นไหมครับเม็ดเบอเริ่มเลยครับพวกนี้เกิดจากอะไรครับพวกนี้เกิดจากแคลไซต์นะครับแคลไซต์ นะครับเป็นแคลไซต์นะครับ แคลไซต์ก็จับตัวเป็นก้อนแข็ง ถึงบอกแปรงทองเหลืองถูไม่มีออกครับไม่ต้องกลัวครับเพราะของแท้ต้องแปรงทองเหลืองถูไม่ออกเพราะของมีพุทธคุณนะครับ มีศักดิ์สิทธิ์ของศักดิ์สิทธิ์เราต้องทดสอบครับ เราต้องทดสอบให้ให้ทุกท่านได้รู้เพราะคนไม่รู้ถ้าพลาดแล้วหักไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวหักครับอย่าหล่นลงกระเบื้องอย่างเดียวครับถ้าหล่นกระเบื้องแตกกระจายครับแต่ถ้าหักไม่โอ้โหหักยากมากครับเพราะพระนี้เป็นหินหมดแล้วครับ หักโอ้โหแก่งมากครับพระนี่แก่งเป็นหินหักไม่แตะหักนี่แร่นี่นี่โรเดียมครับ ขาวโรเดียมครับ เขาเรียกทองคำถ้าบางบางคนก็เรียกเหล็กไหลกันยวงนะครับนี่นะครับ ดูครับดูในแคลไซต์ผงพุทธคุณทั้งห้า เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับครบเลยครับ องค์นี้มีทุกอย่างเม็ดเขียวนะครับพวกนี้หยกครับ ผลเม็ดหยกนี่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับ นี่เม็ดหยกครับเม็ดเขียวครับ โอ้นี่ครับเยอะครับเศษผ้าแตกพระกำแพงนี่คราบแคลไซต์นะครับ เยอะเลยครับองค์นี้ นี่เราไม่ขยายให้เต็มที่นะครับเอาคร่าวๆไป นะครับ โอ้นี่ลานใหม่ครับมีลานใหม่ ครับลานใหม่เรารู้เลยครับ นี่ครับดูดู ดูแคลไซต์ในตัวในในองค์ในในร่องผ้าในร่องผ้าครับเนี่ย นี่นี่แคลไซต์ครับ เนี่ยเศษพระ เศษพระกำแพงนะครับเนี่ย ดูเศษพระกำแพงนะครับ เศษพระกำแพงครับ เนี่ยเศษพระกำแพงครับ เห็นไหมครับเศษพระกำแพง มองดูเหมือนลอยได้นะครับไม่ใช่นะครับ เพราะว่ากล้องเราเจาะเข้าไปข้างในครับแล้วก็มีคราบทับอยู่นะครับอยู่ในเนื้อเนื้อพระนะครับอยู่ในเนื้อพระนะครับ นะครับ ลองเจาะให้ดูครับเจาะเข้าไปดู นี่ครับดูครับนี่คือ นี่คือคราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับคราบดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่าแล้วก็พวกคราบน้ำว่านนะครับทั้งหมดเลยครับรวมมาอยู่ด้วยกันนะครับ นี่ครับแดงๆนี่ก็ใช่นะครับ ใช่หมดครับพวกนี้แคลไซต์ครับ เรามาดูแคลไซต์กันครับ เบาๆครับแรงไปหน่อย นี่แคลไซต์ครับ แคลไซต์อยู่อยู่ในในรูครับนะครับ นี่ครับดูครับเนี่ยแคลไซต์นะครับ เห็นไหมครับอยู่ในรูนะครับ อยู่ในหลุมนะครับ บางคนก็บอกหลุมหลุมอะไรหลุมเทพนะครับหลุมเทพ ก็ตั้งชื่อใหม่เป็นหลุมเทพนะครับหลุมเทพ นะครับ นี่ครับดูแคลไซต์งอกขึ้นมาครับก็จะปิดรูครับเขายังปิดรูหลุมเทพไม่หมดครับนี่ครับหลุมนะครับหลุม นี่ครับแคลไซต์ครับเขาปิด ปิดหลุมนะครับ อันนี้ก็ยังปิดไม่หมดครับอันนี้ปิดแล้วครับ อันนี้ยังปิดนะครับต้องดูครับเป็นอย่างนี้ครับต้องใสๆแคลไซต์ต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับเอกลักษณ์คือวิธีดูแคลไซต์ต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่คือแคลไซต์แคลไซต์จะเป็นสีแบบนี้นะครับดูให้ชัดๆจำให้ได้ครับแคลไซต์ต้องเป็นแบบนี้ครับสีออกลักษณะนี้เทาๆขุ่นๆเงาๆเป็นเหมือนเกล็ดหิมะเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะครับเอกลักษณ์ของ แล้วก็เทาๆนะครับนี่ครับ พวกนี้แคลไซต์จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าแคลไซต์ของเทียมมันมันจะมันอีกสีหนึ่งครับ มันดูง่ายครับเพราะผมใช้แป้งใช้แป้งใช้กาวนะครับมันจะออกแบบหนึ่งครับ นี่คือแคลไซต์ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือแคลไซต์นะครับ พอเขาจับตัวนานนานๆเขาจะกลายเป็นก้อนเป็นหินหินก็จะกลายเป็นเม็ดหินนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนสีตามธรรมชาติตาม ดูครับนี่คือแคลไซต์ครับแคลไซต์ผสมกับ คราบราคราบตะไคร่นะครับ นะครับอยู่ด้วยกันคราบราคราบตะไคร่คราบน้ำว่านนะครับนะครับนี่คือแคลไซต์เขาอยู่ด้วยกันครับไหมครับ มีคราบราคราบตะไคร่คราบดินเจ็ดปงดินเจ็ดป่าครับดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับและส่วนผสมของพระนะครับเขาก็มาเกาะกันอยู่ด้วยกันรวมกันนะครับ จับตัวเป็นก้อนนะครับ เศษพระหักแตกเศษพระกำแพงนะครับเศษพระซุ้มกอนะครับ เยอะครับ โอ้ในหลุมนี้นะขอดูหลุมนี้ครับเรียกหลุมเทพนะครับหลุมเทพตั้งชื่อใหม่ครับเนี่ยเห็นดูในคลิปของนี่ครับหลุมเทพครับดูนะครับ มีมี อยู่ในครับครับเขาจะงอกตัวออกมาครับงอกออกมาพองอกออกมาครับเป็นแสงในครับนะครับ งอกมาปิดรูนะครับนี่ครับธรรมชาติครับนี่คือแคลไซต์ครับ ดูนี่มันปิดเป็นรูนะครับนี่ดูครับนี่อันนี้เขาปิดแล้วครับนี่ นี่เขาเป็นก้อนแล้วครับไหมครับเป็นก้อนแข็งนะครับไหมครับเป็นเม็ดนี่ครับ นี่คือแคลไซต์เพราะเขาเขาจากขาวๆครับเขากลายแก่งเป็นอย่างนี้นะครับแก่งเป็นสีแบบนี้ นะครับ ได้เวลานะครับนี่ครับ นี่แคลไซต์ครับจะเป็นก้อนอย่างนี้นะครับ นี่ครับต้องเป็นก้อนอย่างนี้นะครับแคลไซต์ครับ คือบางท่านครับบางทีก็เป็นเม็ดกลมๆเม็ดเหลี่ยมๆเขาเขาก็บอกเม็ดเม็ดพระธาตุนะครับคือแคลไซต์นะครับเขาจะจับตัวเป็นก้อนอย่างนี้คือเอกลักษณ์คือวิธีดูแคลไซต์ต้องดูแบบนี้ครับถ้าเป็นพืชเป็นแผ่นเป็นเป็นพืชเดียวหรือเป็นอันนี้คือของของของทำขึ้นมาใหม่ครับ แคลไซต์ก็จะจับตัวเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนนะครับจะจับเป็นก้อนนะครับเนี่ยก้อนนี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับคือแคลไซต์ครับนี่ครับแคลไซต์ครับนะครับ พอเขาเป็นพืชเขาจะหดเข้ามาหากันกลาย มาเป็นรวมตัวมันเป็นก้อนนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับแคลไซต์ครับ นะครับ นี่คือแคลไซต์เป็นก้อนอย่างนี้ครับถ้าเป็นพืชเลยครับก็ถือว่าของลอกเลียนแบบทำขึ้นมาใหม่ครับ นะครับ นี่คือแคลไซต์ครับเป็นอย่างนี้ครับ คือมีสูงมีต่ำมีมีตะปุ่มตะป่ำแล้วก็มีมีสูงมีต่ำไม่เท่ากันนะครับ นะครับ นี่ครับแคลไซต์นั่นเลยครับพวกนี้ครับ นี่แคลไซต์ครับนี่เขา นี่เขางอกปิดแล้วครับนี่ นี่เห็นไหมครับนี่แคลไซต์เขาตรงนี้เขาเป็นรูเป็นหลุมเป็นหลุมหลุมใหญ่ๆนะครับเป็นหลุม เป็นหลุมนะครับพอเป็นหลุมเสร็จแคลไซต์เขาก็งอกงอกขึ้นมาเรื่อยๆครับ นี่ก็จะกลายเป็นรังเป็นรังต่อแล้วครับเนี่ยเพราะว่า เพราะว่าเขาบวมขึ้นมาครับเนี่ยเขานูนขึ้นมาจากผืนผิวนะครับคือเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างทางกายภาพนะครับคือสูงขึ้นมาครับนี่คือผิวสูงขึ้นมาแคลไซต์สูงขึ้นมาเสร็จเขาก็จะปิดรูสองรูนี้ให้ได้ครับเดี๋ยวเขางอกไปเรื่อยครับนี่เขางอกงอกงอกผมเดี๋ยวผมขยายให้ดูครับว่าเขางอกแบบไหนครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เขางอกครับ เดี๋ยวเอามาใกล้เลยครับซูมมาใกล้เลยครับ จะได้รู้ครับนี่คือแคลไซต์ครับ นี่แคลไซต์เป็นอย่างนี้นะครับเราเราจะเรียนรู้นะครับ แคลไซต์เกิดเนี่ยทางธรรมชาตินะครับนี่ครับงอกครับนี่ครับ เขาเป็นฝอยๆไหมครับนี่ครับคือแคลไซต์ครับนี่ครับเขาจะปิดรูครับนี่ครับ เขาปิดรูพอเขาปิดรูเสร็จเขาแก่งแล้วเขาก็จะเป็นก้อนแข็งนะครับนี่ครับ เขาปิดรูนะครับเนี่ยเขางอกงอกขึ้นมาครับเนี่ยฝุยๆครับ เดี๋ยวผม นี่อันนี้อันนี้คือเขาปิดรูนะครับเนี่ยอันนี้เขาปิดปิดหมดแล้ว ปิดทั้งหมดแล้วเนี่ย อันนี้เขาปิดหมดแล้วครับแต่เขายังเหลือตรงกลางยังปิดไม่หมดเหลือตรงนี้ยังปิดหมดพวกนี้ก็ปิดเขานูนขึ้นมาครับเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างกายภาพมีสูงมีต่ำไม่เหมือนกันนะครับนะครับ นี่ครับ นี่คือแคลไซต์นะครับเอกลักษณ์นะครับถ้าเป็นพืชก็ต้องดูให้ดีนะครับ ครับถ้าอย่างนี้ดูง่ายครับคือถ้าอย่างนี้ดูง่ายเลยนี่ครับ คือเขาเขาเป็นแคลไซต์จริงๆนะครับ คือเขางอกหมดนี่ครับ นี่ครับ นี่คืออะไรครับ ขอดูครับ สีสวยครับสีเขียว มาดูครับ นี้ก็จะเป็น เศษหยกครับ เศษหยก เศษหยกครับแล้วก็มีน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับอยู่ด้วยกันครับ เศษหยก ครับเศษหยก นี่ครับแคลไซต์ครับนี่ครับเขาแก่งแล้วครับเม็ดนี้ครับนี่เห็นไหมครับ นี่แคลไซต์เขาแก่งเป็นแบบนี้ครับนี่แก่งแล้วนะครับนี่อันนี้เหล็กไหลผงไพดำนะครับ นี่ครับ สวยครับองค์นี้ถือว่าจัดว่าสวยครับ โอ้นี่แคลไซต์เป็นก้อนใหญ่เลยครับนี่นี่ครับ แคลไซต์เป็นก้อนใหญ่มากเลยครับนี่ครับ สวยมากครับ ธรรมชาติ องค์นี้เป็นเม็ดพระธาตุแล้วครับองค์นี้ครับ เป็นเม็ดพระธาตุครับ นี่ครับ แคลไซต์กลายเป็นเม็ดพระธาตุครับ ดูครับเป็นก้อนนะครับ นี่ครับ ธรรมชาติครับ เกิดจากธรรมชาติ เศษเหล็กไหลผงไผ่ดำครับเยอะครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ครับสวัสดีครับ